สวัสดีค่ะคุณผู้ชมพบกับรายการ VOICE เสียงประชาชนค่ะคุณผู้ชมคะปัจจุบันนี้เหตุการณ์ความไม่สงบในสามจังหวัดชายแดนใต้ยังคงสร้างความสูญเสียให้เกิดขึ้นแก่ชีวิตและทรัพย์สินรวมไปถึงส่งผลกระทบกับเด็กๆในพื้นที่ด้วยนะคะที่ผ่านมาค่ะเยาวชนได้ถูกล่อลวงให้ปรับเปลี่ยนทัศนคติและถูกมอมเมาไปในทางต่างๆจนอาจจะทำให้ทำร้ายคนไทยด้วยกันเองนะคะดังนั้นค่ะทางทหารพรานจังหวัดภาคใต้จึงได้จัดให้มีโครงการเพื่อนห่วงเพื่อนขึ้นเพื่อเป็นการให้เด็กๆในกทมนะคะส่งจดหมายไปขอเป็นเพื่อนและให้กำลังใจกับเยาวชนในสามจังหวัดชายแดนใต้ค่ะซึ่งจุดประสงค์และความเป็นมาจุดมุ่งหมายของโครงการนี้เริ่มมาจากอะไรนะคะเราจะไปฟังเสียงจากผู้ปกครองซึ่งท่านจะมาเล่าให้เราฟังและฟังเสียงของรองผู้บังคับการถึงโครงการนี้ไปฟังกันเลยค่ะ
ไหนขอยกมือให้พี่ดูนิดนึงว่าใครเคยไปเที่ยวในสามจังหวัดชายแดนภาคใต้มาแล้วบ้างครับ
ฝากส่งใจไป ในเวลา ที่เธอทุกข์ใจ
มีไหมครับ
เธอผจญกับความวุ่นวาย
อ่า มีหนึ่งคน ครับครับ ภาพที่เราเห็นเนี่ยมันแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงเลยนะครับ
และไม่รู้เมื่อไหรถึงพ้นมัน
ในพื้นที่เนี่ยนะครับในเรื่องของความรักในระในระดับของภูมิสังคมเนี่ยมีค่อนข้างสูงนะครับ
เพียงอยากให้รู้ ว่าฉันกังวลเป็นทุกข์ไม่แพ้กัน
สามจังหวัดชายแดนภาคใต้เนี่ยมันเป็นอะไรนะครับมันมันมีลักษณะมันมีหน้าตาเป็นยังไง
คอยนับคืนวันสุขสันต์จะคืนมา
หรือว่ามี วัฒนธรรมความเป็นอยู่อย่างไร
อยากบอกว่าเรา
งานนี้เป็นงานอาสาสมัคร
เราเป็นเรา
เราจะเข้าร่วมหรือไม่เข้าร่วมโครงการก็ได้
ที่ยัง รักกัน เป็นส่วนหนึ่ง
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะดิฉันปิยนุชนาคคงค่ะ ก็เป็นผู้ปกครองของนักเรียนโรงเรียนสามเสนวิทยาลัย ดิฉันได้เห็นการทำงานของกลุ่มทหารพรานแล้วรู้สึกชื่นชมนะคะแทนที่เราจะใช้เรื่องของอาวุธหรือกำลังในการแก้ปัญหาเนี่ยเราเอาเรื่องของความดีงาม เอาเรื่องของกำลังใจเพื่อจะรักษาแผ่นดินเนี่ยเป็นวิธีที่ดีกว่าการใช้อาวุธมากมายทีเดียวค่ะ กระดาษเล็กๆของเด็กที่กรุงเทพมหานครที่เขียนไปถึงเพื่อนๆที่ภาคใต้เนี่ยจะทำให้เด็กๆที่ไม่ได้เรียนภาษาไทยเลย เขารู้สึกว่าอยากรู้ข้อมูลว่าเด็กกรุงเทพเนี่ยเขียนอะไรไป เขาต้องพยายามไปเรียนภาษาไทยอันนั้นก็จะได้ศึกษาเรื่องของภาษาไทยอย่างหนึ่งแล้ว อย่างที่สองก็คือเด็กที่ภาคใต้เนี่ยค่ะตอนนี้ถูกชักจูงเข้าไปสู่ในกระบวนการของยาเสพติดเยอะมาก เมื่อยาเสพติดเข้าไปกล่อมกล่อมประสาทแล้วก็จะถูกชักจูงไปอื่นๆมากมาย ไปสู่กระบวนการการแบ่งแยกดินแดน ไปสู่กระบวนการการก่อการร้ายอีกเยอะแยะ ดังนั้นเด็กที่กรุงเทพมหานครเนี่ยเขียนจดหมายให้กำลังใจเพื่อนๆ แล้วก็ช่วยกันดึงเพื่อนๆออกมาจากยาเสพติด รักษาเพื่อนได้ก็จะรักษาชาติได้ค่ะ เห็นด้วยกับโครงการดีๆของกองกำลังทหารพรานอย่างยิ่งต้องขอขอบคุณที่คิดโครงการดีๆอย่างนี้ขึ้นมาค่ะ แล้วก็ให้กำลังใจเด็กๆที่กรุงเทพด้วยนะคะ ต้องพยายามขยัน แม้กระดาษเป็นเพียงกระดาษเล็กๆเนี่ยค่ะ กระดาษแผ่นเดียวเนี่ยมันรักษาแผ่นดินได้จริงๆดิฉันไปอยู่ปัตตานี ปีละหลายครั้งทีเดียวค่ะ ชุกทุกปิดเทอมเนี่ยก็จะพาลูกไปเพราะว่าสามีนั้นเป็นผู้เรียกว่าเป็นผู้บังคับการกองกำลังทหารพรานอยู่ที่ปัตตานีค่ะ อันนี้เวลาจะลงไปแต่ละครั้งเนี่ยญาติญาติก็จะห้ามกันหมดเลยว่าอย่าลงไปอันตรายมาก แต่ด้วยความที่เป็นภรรยาของผู้บังคับการเนี่ยต้องดูแลทั้งทุกข์ดูแลทั้งสุข ดูแลของภรรยาผู้ใต้บังคับบัญชาด้วย อันนั้นหน้าที่ของเราก็คือต้องลงไปให้กำลังใจ สิ่งที่ได้เห็นในแต่ละวันแต่ละวันเนี่ยนอกจากความเศร้าโศกคราบน้ำตาในการสูญเสียกำลังพล ครอบครัวที่มาร้องห่มร้องไห้แล้วค่ะ วันที่จะออกไปซื้อกับข้าวแต่ละวันเนี่ยมันก็จะรู้สึก มันมีเวลาจำกัดมาก เพราะว่าต้องรีบแล้วก็ มองไปข้างถนนที่มีมอเตอร์ไซค์จอดอยู่เยอะๆเนี่ยไม่รู้ว่าคันไหนมันจะระเบิดขึ้นมาเมื่อไหร่ อันนั้นเราอยู่ด้วยความหวาดกลัว เดือนเดียวเรายังรู้สึกขนาดนี้ แล้วคนที่เขาอยู่ทุกวันน่ะเขาอยู่กันเป็นปีๆเขาจะอึดอัดขนาดไหน ดังนั้นเรื่องของขวัญและกำลังใจจึงเป็นเรื่องสำคัญค่ะ อยากให้คนกรุงเทพทุกคนให้กำลังใจเขา แล้วก็อยากให้ช่วยกัน เขียนจดหมายไปถึงคนที่ภาคใต้ด้วยค่ะ ไม่เฉพาะเพื่อนถึงเพื่อน อาจจะเป็นคุณพ่อคุณแม่นะคะ คนไทยที่ภาคกลางเนี่ยให้กำลังใจทั้งทหารที่ไปปฏิบัติหน้าที่ตำรวจที่ไปปฏิบัติหน้าที่ รวมถึงคนที่อยู่ภาคใต้ด้วย ถ้าเขายังมีเพื่อนอยู่ เขาก็ยังรู้สึกผูกพันกับประเทศไทยอยู่ค่ะ
ทางธรรมชาติ จึงทำให้สามจังหวัดชายแดนภาคใต้ นิยมในจุดต่างๆ เพื่อดึงดูดให้นักท่องเที่ยว ไม่ว่าจะเป็นชายหาดหรือจุดท่อง ไม่ว่าจะเป็นชาวจีน อินเดีย โปรตุเกส ฮอลันดา อังกฤษ สเปน ญี่ปุ่น อาหรับ ช
แล้วเนี่ยนะครับ ภาพที่เราเห็นเนี่ยมันแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงเลยนะครับ ในพื้นที่เนี่ยนะครับในเรื่องของความรักในระในระดับของผู้สังคมเนี่ยมีค่อนข้างสูงนะครับ
สิ่งที่ผมอยากมานำเสนอพวกเราก็คืออยากให้พวกเรา สร้างให้เขาทราบว่ายังมีตัวตนของพวกเราที่เป็นเยาวชนไทยเป็นเพื่อนเขาอยู่ และเขาก็เป็นเยาวชนไทยซึ่งอนาคตของประเทศชาติอยู่ในมือของพวกเราทุกคนทั้งเขาและเรา สวัสดีครับท่านผู้ชมครับผมพันเอกเมตไตรสันติเวชกุลนะครับเป็นรองผู้บังคับกองกำลังทหารพรานจังหวัดชายแดนภาคใต้ ที่ได้มีโอกาสมาในวันนี้มานำเสนอทุกท่านในวันนี้ก็คือนำเสนอโครงการเพื่อนห่วงเพื่อนนะครับซึ่งเป็นโครงการซึ่งกองกำลังทหารพรานโดยพลตรีมณีจันทิพย์นะครับได้มอบให้กองกำลังได้จัดเจ้าหน้าที่ดำเนินการโครงการนี้นะครับ เพื่อ ให้เกิดสำนึกในความเป็นคนไทยเป็นพี่น้องคนไทยของเยาวชนของชาตินะครับซึ่งอนาคตของชาติอยู่ในมือของเยาวชนของเรานะครับในฐานะที่เป็นคนไทยคนหนึ่งผมนับว่ามีโอกาสดีที่ได้ไปปฏิบัติราชการในสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ซึ่งทำให้ผมได้เห็นโอกาสที่จะให้ใช้ศักยภาพของเยาวชนนะครับและก็สถานศึกษาในการก้าวผ่านปัญหาเหตุความไม่สงบในสามจังหวัดชายแดนภาคใต้นะครับก็คือในเรื่องเกี่ยวกับการศึกษาการแลกเปลี่ยนการเรียนรู้วัฒนกรรมซึ่งกันและกันและการรู้ถึง ความมีตัวตนของเพื่อนๆที่อยู่ในสามจังหวัดชายแดนภาคใต้และเพื่อนๆที่อยู่นอกภูมิภาคภาคใต้นะครับคือเด็กในกรุงเทพนั่นเองนะครับก็คือจะให้ได้มีการพูดคุยกันเพราะว่าทุกวันนี้มันเหมือนมีกำแพงกำแพงหนึ่ง ตั้งแต่มีเหตุการณ์รุนแรงขึ้นมาเนี่ยนะครับเหมือนมีกำแพงกำแพงหนึ่งเด็กที่อยู่ภาคใต้ตอนบนหรือเด็กที่อยู่ต่างจังหวัด นอกจากสามจังหวัดชายแดนภาคใต้นั้นโอกาสไปเรียนไปศึกษาร่วมกับนักเรียนในสามจังหวัดชายแดนภาคใต้มีน้อยลงครับแทบจะเป็นศูนย์เลยก็ว่าได้ทำให้ เพื่อนๆทางสามจังหวัดชายแดนภาคใต้อยู่กันแค่ในกลุ่มในสังคมตรงนั้นการที่จะแลกเปลี่ยนความคิดการที่ได้เรียนรู้ซึ่งกันและกันกับเพื่อนๆต่างถิ่นก็จางหายไปผมจึงเห็นว่าน่าจะเป็นโอกาสที่น่าจะนำ โอกาสที่เพื่อนๆได้พบกันได้พูดคุยกันแลกเปลี่ยนความคิดกันนะครับกลับมาอีกครั้งหนึ่งก็จึงอยากจะประชาสัมพันธ์โครงการนี้ให้กับโรงเรียนสถานศึกษาที่สนใจนะครับว่าถ้าท่านอยากจะให้เยาวชนอนาคตของชาติของเราเนี่ยได้ร่วมกันนะครับ รักษาเพื่อนรักษาชาติรักษาความสงบรักษาความเป็นไทยไว้นะครับก็ถ้าท่านสถานศึกษาใดที่ได้ชมรายการนี้นะครับแล้วสนใจที่จะเข้าร่วมโครงการในการที่จะฟื้นฟูและก็รักษา นะครับความรู้สึกรู้ถึงความมีตัวตนของกันและกันทั้งเยาวชนในสามจังหวัดภาคใต้และเยาวชนที่ อยู่ในจังหวัดกรุงเทพมหานครนะครับถ้าสนใจติดต่อมาได้ที่ผมเลยนะครับพันเอกเมตไตรสันติเวชกุลหมายเลขโทรศัพท์นะครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง ห้า ห้า หนึ่ง ห้า ห้า สอง สอง และ ติดต่อได้ที่อีกท่านหนึ่งนะครับคือพันเอกนรินทร์พร ขุมนาคนะครับหมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ แปด สอง แปด สอง หก หก เจ็ด สี่ เจ็ด ขอบพระคุณครับ
จุดประสงค์ต่างๆและประสบการณ์ของผู้ปกครองที่เราได้ยินแล้วนะคะก็รู้สึกถึงความยากลำบากนะคะแล้วก็ดีใจมากค่ะที่ได้มีโครงการดีๆแบบนี้ในช่วงหน้าค่ะเราจะมาฟังเสียงของเด็กนักเรียนหลายๆคนนะคะที่เขามีความรู้สึกต่อเยาวชนและพี่น้องภาคใต้อย่างไรบ้างพักกันสักครู่เดียวค่ะ
เติมเต็มทุกสัมผัสอารมณ์กับชุดรับสัญญาณดาวเทียม ไอ พี เอ็ม เอช ดี Pro ดูฟรีไม่มีรายเดือน ครบจริง คุ้มจริง จานส้ม ไอ พี เอ็ม High Definition ศูนย์ สอง สอง สี่ ห้า เก้า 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 เก้า
ไหนขอยกมือให้พี่ดูนิดนึงว่าใครเคยไปเที่ยวในสามจังหวัดชายแดนภาคใต้มาแล้วบ้างครับ
ฝากส่งใจไป ในเวลาที่เธอทุกข์ใจ
มีไหมครับ
เธอผจญกับความวุ่นวาย
อ่า มีหนึ่งคน ครับครับ ภาพที่เราเห็นเนี่ยมันแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงเลยนะครับ
และไม่รู้เมื่อไร
ในพื้นที่เนี่ยนะครับ
จะพ้น
ในเรื่องของความรักในระในระดับของผู้สังคมเนี่ยมีค่อนข้างสูงนะครับ
มัน เพียงอยากให้รู้ ว่าฉันกังวลเป็นทุกข์ไม่แพ้กัน
สามจังหวัดชายแดนภาคใต้เนี่ยมันเป็นอะไรนะครับ
คอยนับคืนวันสุขสันต์จะคืนมา
มันมันมีลักษณะมันมีหน้าตาเป็นยังไง หรือว่ามี วัฒนธรรมความเป็นอยู่อย่างไร
จากวิดีทัศน์ที่ได้ดูไปนะคะ ก็เห็นว่า มีความสำคัญมาก เพราะว่าภาคใต้เนี่ยเป็นส่วนหนึ่งของประเทศไทยเหมือนกัน แล้วก็อย่างสามจังหวัดชายแดนภาคใต้นะคะ ก็ มีความสำคัญกับประเทศเรา เพราะว่าก็อยู่กับประเทศเรามานานกว่าที่เราจะกอบกู้มาได้เนี่ยมันก็นานเหมือนกัน ฉะนั้นคนไทยเหมือนกันไม่ว่าจะเป็นชาวมุสลิม หรือว่าชาวไทยพุทธเนี่ยก็ถือว่าเป็นคนไทย ก็อยากจะให้ทุกคนเนี่ยสามัคคีกันนะคะ แล้วก็ทางหนูเองแล้วทางเพื่อนๆเนี่ยถ้ามีอะไรจะช่วยเหลือได้หนูก็อยากจะช่วยเหลือค่ะ
ค่ะเพราะเรามาจากโรงเรียนสามเสนวิทยาลัยนะคะ
ค่ะก็ในฐานะที่เราเป็นนักศึกษาเหมือนกันนะคะ ก็อยากจะฝากบอกเพื่อนๆพี่ๆน้องๆที่นู่นว่าแบบยังมีพวกเราอยู่อะค่ะเวลาไหนเหงาเหงาๆก็แบบติดต่อเรามาได้เราให้ที่อยู่อะไรอย่างนี้นะคะ
ค่ะ ค่ะเพราะเราคอยเป็นกำลังใจให้ค่ะ
สู้ๆนะคะค่ะค่ะถ้ามีถ้ามีถ้ามีโอกาสนะคะว่างๆเราอาจจะแบบส่งไปให้เขาค่ะ
ค่ะ ก็ ก็จะเขียนแบบให้กำลังใจเขาว่าแบบดูแลตัวเองด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็แบบ ก็เหตุการณ์มันก็ไม่สงบอะไรเงี้ย ก็สามัคคีกันค่ะเพราะเราก็ยังไงก็คนไทยเหมือนกัน
รักกัน เป็นส่วนหนึ่งซึ่งกันและกัน ไม่ว่ายิ้มหรือเจ็บเสียน้ำตา
ค่ะสวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงเด็กหญิงเด็กหญิง เอ่อ นางสาวแล้วค่ะ นางสาวจุฑาพิษอินจันทร์นะคะ มาจากโรงเรียนสามเสนวิทยาลัยค่ะ ก็โครงการนี้นะคะ รู้สึกว่าเป็นโครงการที่ดีมากค่ะ รู้สึกว่าการที่เราได้ส่งกำลังใจให้คนอื่นเนี่ยเป็นอะไรที่แบบ ทำให้เรารู้สึกดีแล้วก็ มีความสุขค่ะ ค่ะ ก็อยากจะเป็นเพื่อนกับ เพื่อนๆชาวใต้นะคะ ปัตตานีนราธิวาสแล้วก็ยะลาค่ะ หนูคิดว่าเอิ่มทุกคนเป็นเพื่อนกันได้ แล้วก็ ไม่ว่าเราจะนับถือศาสนาอะไรหรือว่ามีความคิดเห็นยังไง เราก็อยู่ร่วมกันได้ค่ะ ค่ะ ก็อยากจะส่งกำลังใจให้พี่น้องชาวใต้นะคะ ไม่ว่าปัญหาอะไรที่พวกคุณประสบกันอยู่ตอนนี้นะคะ ทุกอย่างมีการมีทางออกแล้วก็ทุกอย่างจะดีขึ้นเองค่ะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ถึงเพื่อนๆสามจังหวัดชายแดนภาคใต้นะ เราชื่อยู อยู่ที่กรุงเทพ แล้วก็ไม่เคยมีโอกาสไปเที่ยวที่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้เลย เพราะว่าครอบครัวเราไม่ค่อยชอบพาไปเที่ยวสักเท่าไหร่ แต่เราก็อยากไปนะ เพราะว่าเราอยากไปเห็นทะเลของสามจังหวัดชายแดนภาคใต้มากๆเลย แล้วก็ในอนาคตเนี่ยเราอยากเป็นผู้กำกับละครของช่อง ไอ พี เอ็ม ก็ถ้ามีโอกาสเราก็อยากให้เธอได้ดูละครของเราอะนะ แล้วก็ยังไงเราก็จะรอตอบจดหมายของพวกเธอ พวกเธอก็ตอบจดหมายเรามาด้วยแล้ว
ค่ะก็ขอเชิญชวนเพื่อนๆจากสามจังหวัดชายแดนภาคใต้แล้วก็กรุงเทพมหานครนะคะมาเข้าร่วมโครงการนี้ค่ะแล้วก็ขอส่งกำลังใจ ไปให้เพื่อนๆสามจังหวัดชายแดนภาคใต้นะคะให้ปลอดภัยถึงแม้ว่าเราจะมีภาษาที่ต่างกันอยู่ในคนละภาคส่วนกันแล้วก็คนละศาสนากันแต่ยังไงเราก็เป็นคนไทยเหมือนกันยังไงก็ไม่ทิ้งกันค่ะขอบคุณค่ะ
ในวันนี้ ระดับชั้นม ห้า โรงเรียนสามเสนวิทยาลัย ได้มีโอกาสรับชมสื่อการนำเสนอแล้วก็วิดีทัศน์ จากพี่ๆทหารพรานที่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้นำมาให้พวกเราได้ชมกัน กล่าวเกี่ยวกับโครงการเพื่อนห่วงเพื่อน ซึ่งนักเรียนม ห้า หลายคนก็ได้รับชมโครงการแล้ว ได้รับชมข้อมูล รับรู้ข้อมูลต่างๆ เกี่ยวกับโครงการนี้ หลายคนจึงเกิดความรู้สึกว่าอยากจะทำความรู้จักกับเพื่อนๆชาวสามจังหวัดชายแดนภาคใต้มากขึ้น เพราะว่าทางกรุงเทพได้รับชมข่าวสาร มาเป็นระยะเวลานานพอสมควรเกี่ยวกับเรื่องของสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ ก็เกิดความรู้สึกไม่ค่อยสบายใจ เพราะว่าหลังจากที่ได้ชมวิดีทัศน์นี้อีกสิ่งหนึ่งที่ค้นพบก็คือว่าสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ไม่ได้เลวร้ายอย่างที่คิด สามจังหวัดชายแดนภาคใต้ยังมีสิ่งที่สวยงาม ยังมีสถานที่ท่องเที่ยว รวมถึงอะไรต่างๆที่ เป็นภาพพจน์ในแง่บวกที่จะสามารถดึงดูดนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติ รวมถึงนักท่องเที่ยวชาวไทยเข้าไปเที่ยวได้ เพียงแต่ว่ายังไม่มีการนำเสนอที่ครอบคลุมมากเพียงพอ ดังนั้นจึงอยากเชิญชวนเพื่อนๆนะครับ ทั้งชาวกทม ทั้งชาวใต้เลย เข้าร่วมกิจกรรมเพื่อนห่วงเพื่อน เพื่อให้พวกเราทั้งสองภาคได้มีความรู้จักได้มีความรู้จักกันมากขึ้น เป็นการสายสัมพันธ์สานสัมพันธ์ระหว่างชาวใต้กับชาวกทมมากยิ่งขึ้น เพื่อจะได้ นำความรู้มีการแลกเปลี่ยนความรู้แลกเปลี่ยนกิจกรรม สิ่งดีๆต่างๆ ที่ชาวกทมมีสิ่งดีๆต่างๆ ที่ชาวใต้มีแลกเปลี่ยนซึ่งกันและกัน เพื่อที่พวกเราจะได้ ก้าวไปสู่การสร้างสรรค์สังคมที่ดียิ่งขึ้นนะครับ ก็อยากฝากไว้ให้ทุกคนร่วมโครงการนี้จะได้รู้จักกันมากยิ่งขึ้นครับ
ค่ะน้องเจมมี่ค่ะน้องเจมมี่รู้จักโครงการเพื่อนห่วงเพื่อนไหมคะ
อ๋อโครงการที่สานสัมพันธ์ระหว่างเด็กในสามจังหวัดชายแดนภาคใต้กับเด็กในกรุงเทพใช่ไหมคะ
ใช่แล้วค่ะไฟไฟเคยไปสามจังหวัดชายแดนภาคใต้มาหรือเปล่า
เราเคยได้ยินแต่ชื่อเรายังไม่เคยไปเลย
นั้นพวกเราไปทำความรู้จักกับ เพื่อนๆที่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้กัน
งั้นพวกเรามาเข้าร่วมโครงการเพื่อนห่วงเพื่อนกันดีกว่าค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ถึงเพื่อนๆในสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ สวัสดีเราชื่อเจมี่นะ เราอยู่ชั้นม สี่ โรงเรียนสามเสนวิทยาลัย เธอชื่ออะไรจ๊ะ เราชอบเรียนภาษา ตอนนี้เราเรียนสายศิลป์เยอรมัน เราได้ยินมาว่าพวกเธอเรียนภาษาอาหรับกันใช่ไหม เก่งมากเลย คือเราเคยเรียนอยู่สักพักหนึ่งมันยากมากเลยนะ แต่เราว่ามันเจ๋งมากเลยนะที่พวกเธอรู้ภาษาอาหรับด้วย ตอนนี้ที่บ้านของพวกเธอเป็นยังไงบ้าง ตอนนี้ที่กรุงเทพก็ วุ่นวายกันน่าดู แต่ว่าอีกแป๊บหนึ่งเดี๋ยวก็ดีขึ้นแหละ
สวัสดีเพื่อนๆชาวสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ทุกคนครับ ผมชื่อเล่นชื่อไฟท์ที่แปลว่าต่อสู้ แต่คงไม่จำเป็นต้องแปลความหมายให้เพื่อนๆหรอกใช่ไหมครับ เพราะรู้สึกว่าโรงเรียนของเพื่อนๆจะมีการเรียนการสอนภาษาอังกฤษที่เข้มข้นมาก อาจจะเข้มข้นกว่าที่ผมเรียนเสียด้วยซ้ำ จดหมายนี้ผมไม่รู้ว่าจะส่งไปถึงใคร จะเป็นนักเรียนชั้นไหน จะเป็นเพศอะไร แต่ไม่ว่าจะเป็นใครเราทุกคนก็ต่างเป็นคนไทยเหมือนกัน ไม่ว่าจะอยู่ด้ามขวานหรือที่มีดขวานเราก็อยู่บนขวานเดียวกัน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันอาสาสมัครทหารพรานหญิงกุลทิพย์ศิริเลศ
ดิฉันอาสาสมัครทหารพรานหญิงแวฟาริดา แวยายอ
ดิฉันอาสาสมัครทหารพรานหญิงวรพันธ์ ทาวิสูตรค่ะ
ค่ะ วันนี้พวกเรามาจากกองกำลังทหารพรานจังหวัดชายแดนภาคใต้ และวันนี้มีอีกหนึ่งโครงการดีๆ ที่จะมาแนะนำให้น้องๆได้รู้จักกันค่ะ นั่นก็คือโครงการเพื่อนห่วงเพื่อนที่จะแนะนำน้องๆจากสามจังหวัดชายแดนภาคใต้มาเป็นเพื่อนกับน้องๆในทุกภาคส่วนของประเทศไทยค่ะ
ช่องทางการติดต่อของเรานะคะมีอยู่มีอยู่สองช่องทางนะคะ ช่องทางที่หนึ่งจะเป็นตู้ปนห้าปัตตานี เก้าสี่ศูนย์ศูนย์ศูนย์ และอีกหนึ่งช่องทางของ Facebook ของโครงการเพื่อนห่วงเพื่อนค่ะ
ค่ะ รีบสมัครกันเข้ามานะคะ เพื่อนๆกำลังรอจดหมายของน้องๆอยู่ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
โครงการในครั้งนี้นะคะที่ทางทหารพรานจัดขึ้นทางรายการของเราก็ขอเชิญชวนเยาวชนและประชาชนทุกหมู่เหล่านะคะมาร่วมกันเป็นกำลังใจให้กับพี่น้องที่อยู่ภาคใต้ด้วยค่ะช่วงนี้นะคะเราจะพักกันก่อนช่วงหน้าจะกลับมาพบกับช่วงปุจฉาวิสัชนาและชมประติมากรรมฝีมือสวยๆค่ะ
เติมเต็มทุกสัมผัสอารมณ์กับชุดรับสัญญาณดาวเทียม ไอ พี เอ็ม เอช ดี Pro ดูฟรีไม่มีรายเดือน ครบจริง คุ้มจริง จานส้ม ไอ พี เอ็ม High Definition ศูนย์ สอง สอง สี่ ห้า เก้า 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 เก้า
เราทำอะไรผิดไปหรือเปล่า รุนแรงไปหรือเปล่า ฟังความข้างเดียวหรือเปล่า ทำหน้าที่ของตัวเองหรือเปล่า คิดถึงประชาชนหรือเปล่า โกงหรือเปล่า เอาเปรียบหรือเปล่า ให้ปัญญาประชาชนหรือเปล่า เสื่อมหรือเปล่า รักเงินมากกว่าความถูกต้องหรือเปล่า แล้วรอการช่วยเหลืออย่างเดียวหรือเปล่า ถ้าจะต้องมีคนผิด ก็คงเป็นเราทั้งหมดที่ผิด ขอโทษประเทศไทย และถ้าจะต้องแก้ไข ก็คงต้องเป็นเราคนไทยที่ต้องลุกขึ้นมาแก้ จดจำความสูญเสียไว้ในใจ แล้วเปลี่ยนให้เป็นพลัง
ระวัง สิ้นสุดทางเลื่อน End of the walkway.
งั้น ความเป็นมงคลเนี่ยมันไม่ใช่อยู่ที่วัตถุอย่างเดียวนะไอ้วัตถุมันเป็นเครื่องบ่งบอกเพียงแค่ความพึงพอใจ ความพึงพอใจความสบอารมณ์ความสมหวังความได้มาซึ่งสิ่งที่ตั้งใจ แต่สิ่งที่เป็นมงคลสูงสุดในชีวิตเรามันอยู่ที่ว่าเราทำใจ เราจัดการบริหารใจจัดการบริหารอารมณ์จัดการบริหารสิ่งที่เป็นอยู่อย่างไร เราจะทำตัวเองให้เข้ากับสิ่งแวดล้อมและสังคมและกับสิ่งที่เรากำลังบริหารจัดการอย่างไร นั่นต่างหากเราจึงเรียกว่าชีวิตจะเป็นมงคล สำคัญว่าบริหารจัดการแล้วมันต้อง จะบอกว่ามันได้กำไรไหมฉันก็ไม่อยากจะใช้คำพูดนี้นักแต่ทุกคนก็ชอบใช้คำนี้ว่าบริหารจัดการแล้วมันต้องเกิดกำไร แต่กำไรเหล่านั้นเนี่ยมันต้องแข่งกับความเสื่อม ที่ที่เราเรียกว่ามันแข่งกับความขาดทุนนะ
สวัสดีครับเฮีย
สวัสดีครับผม
สัปดาห์นี้
ครับ
อันนี้คืออะไร
อันนี้คือเก๋งจีนกระถางธูปเรือมังกรชั้นบนสุด
อ๋อ
ที่เราได้หล่อเทพร้อมกับกระถางธูปไปแล้ว
เราเราเทหล่อพร้อมกันนี้
ครับ อันนี้ก็รอประกอบอย่างเดียว
อันนี้คือหัวเก๋งยอดบน
ครับ ยอดบนสุดนะครับ
อ่ะตรงตรงกลางคือตัวโน้ต
ใช่ครับนั่น ครับ
อันนี้คือคือชั้นที่สอง
ใช่
แล้วก็มีขา
ครับ
แล้วก็ขาเก๋ง
ครับ
อันนี้คือยอด
อันนี้คือส่วนบน ครับ
อ๋ออันนี้เสร็จก่อนเลย
อันนี้เสร็จก่อนฮะ เพราะว่า ออกแบบชั้นบนสุดออกแบบ ค่อนข้างง่าย
อ๋อ
นะครับ
ยกยกตั้งเข้าไปก็จบเลย
ครับ นะฮะ
วันนี้ก็มีมิตินะมังกรเยอะแยะเลย
ครับ เนี่ยฮะ ชั้นบนก็จะมีมังกร มีเมฆ มีอะไรเนี่ย
ครับ
จะสมจริงฮะ
โอ้โห
ครับ
หัวเล็กๆเราก็
ครับ
มังกรทุกตัวมีหนวดหมดเลย
ครับอันนี้จะลักษณะเนี่ยจะสมจริงมากเกล็ดทุกอย่างนี่มีเหมือนนี่หมด
อืม
ไม่ไม่ไม่ใช่เราไม่ได้หล่อผิวเรียบแล้วเดินลายนะคือหล่อมาเนี่ยจะเป็นเกล็ดเลย
ฮะ
เป็นเกล็ด
อ๋อ อันนี้คือหล่อออกมาเป็นอย่างนี้เลย
หล่อเป็นเกล็ดเลยครับ
โอ้โหละเอียดมาก
หล่อได้เป็นเกล็ดเลยครับผมใช่
วิธีการหล่อนี่คือหล่อทั้งชิ้นเลย
หล่อทั้งชิ้นเลยครับ
อันนี้เราไม่มีการเอามา
ไม่มีตัดต่อครับไม่มี
เชื่อม ไม่มีตัดไม่มีต่อ
ครับครับนี่คือทั้งชิ้นเลยหล่อมาทั้งชิ้น
โอ้โหรายละเอียด นี่ถ้าเสร็จมาแล้วเนี่ย
ครับ
สภาพ อ่าเป็นเป็นอ่าตัวเรือ
ครับ
แล้วก็เก๋งสองชั้น
ครับ
โอ้โหจะอลังการมาก
และ ครับและเสาก็จะมีมังกรพัน
ครับ
นะครับอันนี้ก็จะถือว่าเป็นหนึ่งในโลกครับ
หนึ่งในโลกเลย
หนึ่งในโลกเลย
ประเทศจีนยังไม่มีอย่างนี้เลย
ยังไม่มีครับไม่มีไม่มี
อ๋อ
ไม่มีครับที่
นี่ถ้าประกอบมาแล้วน้ำหนักอยู่ประมาณเท่าไหร่
อ่าตอนนี้ตอนนี้เฉพาะตัวเรือกับเก๋งจีนตอนนี้ เกือบสี่ตันละ
โอ้โห
แต่ยังไม่ได้รวมขารวมเก๋งใหญ่นะฮะก็
ฮะถ้าเก๋งใหญ่นี่ก็น่าจะ
ทั้งหมดน่าจะอยู่ที่ประมาณแปดตันนะครับ น้ำหนัก
กระถางธูปอันเดียวหนักแปดตัน
ครับ ใช่ครับน่าจะ
หนักเท่าสิบล้อคันหนึ่งไหม
ครับไม่ไม่ถึงขนาดนั้นนะครับไม่ถึงขนาดนั้นครับไม่ถึง
สิบล้อคันหนึ่งกี่ตันอะ
อ่าอันนั้นมันสิบสิบป่ะสิบครับครับไม่ถึงไม่ถึงไม่ถึงขนาดนี้
แล้วโอ้โห น้ำหนักเยอะมาก
ครับแต่ก็ถือว่าน้ำหนักเยอะฮะ
อืม
ครับ
ทองเหลืองล้วนๆ
ครับทองเหลืองล้วนๆเลย
เหตุการณ์ความไม่สงบใน สาม จังหวัดชายแดนใต้ยังคงน่าเป็นห่วงอยู่นะคะ สิ่งที่พวกเราทำได้ตอนนี้คือให้เบาลง แล้วก็ช่วยให้กำลังใจพวกเขาได้ต่อสู้ต่อไป และอย่าลืมสมัครเข้าโครงการเพื่อนห่วงเพื่อนนะคะ สิ่งดีๆเหล่านี้เรื่องที่เป็นประโยชน์ เรื่องที่เป็นสาระที่นำมาให้เป็นประโยชน์กับสังคมนะคะ ทางรายการของเราก็จะนำเสนอให้กับคุณผู้ชมได้รับชมกันต่อไปค่ะ วันนี้นะคะ เวลาของรายการ Voice เสียงประชาชนก็หมดลงเพียงเท่านี้นะคะสำหรับคุณผู้ชมท่านใดที่มีปัญหาในเรื่องของกฎหมายอยากจะปรึกษาทนายความ สามารถโทรมาปรึกษาได้ตามเบอร์ที่ขึ้นให้อยู่ด้านล่างค่ะ หรือว่าคุณผู้ชมท่านใดที่อยากจะร้องเรียนเรื่องราวต่างๆ หรือว่ามีเรื่องราวดีๆที่เป็นสาระประโยชน์กับสังคม อยากให้รายการของเรานั้นนำเสนอเพื่อเป็นประโยชน์กับสังคมก็สามารถส่งเรื่องมาได้ที่อีเมล หรือว่าที่อยู่ด้านล่างนี้ได้เช่นกันค่ะ วันนี้นะคะดิฉันและทีมงานทุกคนต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อน พบกันใหม่ในสัปดาห์หน้าทางช่องบางกอก Channel สวัสดีค่ะ